I slow the whole world down for you. I slow the whole world down for you.
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พบกับบ้านสวนพวงทอง 99 นะคะ วันนี้แป๊บมีบอนป้ายค่ะพี่ๆมีบอนป้ายมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นบอนป้ายนะ อสงไขยไม่เกี่ยว เป็นบอนป้ายนะคะ พี่ๆเป็นบอนป้ายนะต้นนี้เจ้าสาวค่ะต้นนี้เจ้าสาวแล้วเริ่มต้นแรกกันเลยต้นนี้เจ้าสาวนะคะ ต้นละ200 บาทค่ะ รับคู่นะคะ พี่ถ้าเกิดรับคู่เหลือ370 บาทค่ะพี่ ถ้าเกิดรับคู่370นะคะ ต้นแรกนี่คือเจ้าสาวนะคะ พี่ๆต้นแรกเจ้าสาวดู ใบใหม่น้องค่ะ ใบใหม่น้องมาป้ายสวยเลยค่ะพี่ ต้นใหญ่แล้วใบดกนะคะ พี่ๆใบดกหลอดใหม่กำลังแทงค่ะพี่ ต้นที่สองเจ้าสาวต้นที่สองค่ะ นี่ป้ายฮาร์ปเลยค่ะพี่ๆป้ายฮาร์ปเลย ต้นนี้ป้ายสวยค่ะ ป้ายฮาร์ปมาเลย รหัส179ค่ะ รหัส179ค่ะ ใบดกค่ะ ใบดกมาก โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะพี่ๆต้นนี้คุ้ม ต้นนี้คุ้มนะคะ ต้นใหญ่อันนี้คือใบล่าสุดของน้องค่ะพี่ อันนี้คือใบล่าสุดของน้อง รหัสต้นนี้31ค่ะ รหัสต้นนี้31ใบดกค่ะพี่ๆใบดก ใบดกต้นสูงนะคะ มากันอีกหนึ่งต้น โอ้ต้นนี้ โอ้โหใบ ป้ายสวยเลยค่ะพี่ๆต้นนี้ป้ายสวยเลย รหัส125ค่ะ ต้นนี้รหัส125ใบดกเหมือนกันค่ะ หลอดใหม่กำลังมาแล้วค่ะพี่ๆหลอดใหม่กำลังมาแล้ว นี่คือเจ้าสาวนะคะ ต่อมาค่ะ อับสรสวรรค์ทรงเตี้ยค่ะ อับสรสวรรค์ทรงพุ่มเตี้ยค่ะ อับสรสวรรค์ทรงพุ่มเตี้ยค่ะพี่ สองกระถางนี้อายุเกือบ3 เดือนแล้วนะคะ พี่เป็น เหมือนน้องจะแคะเลยอะคู่นี้เหมือนน้องจะแคะเลย แล้วก็ ด่างสวยค่ะพี่ๆต้นนี้ด่างสวย ต้นละ200 บาทค่ะ คู่ละ370อับสรสวรรค์สามารถรวมกับต้นอื่นได้ทุกต้นเลยนะคะ สลับกันก็ได้นับเป็นคู่ รหัสต้นแรกนะคะ พี่ๆรหัสต้นแรก รหัส66ค่ะ ต้นแรกรหัส66ค่ะ ดูความน่าจึ้งของน้องค่ะพี่ น้องจึ้งมากค่ะ ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองรหัส47ค่ะ รหัส47แล้วดูความป้ายน้องค่ะพี่ น้องป้ายสวยนะคะต้นนี้น้องป้ายสวยนะ อับสรสวรรค์เรามีแค่2ต้นนะคะพี่ๆเรามีแค่2ต้นนะมาต่อกันที่นางรากสดนะคะ พี่นางรากสดเมื่อกี้อับสรสวรรค์ไปแล้วคราวนี้มานางรากสดค่ะ รหัสต้นนี้รหัส19ค่ะ รหัสต้นนี้รหัส19นะคะ ต้นสูงค่ะ เป็นไม้หน่อนะคะ นางรากสดเป็นไม้หน่อไม่ใช่ไม้ผ่านะคะ พี่ๆนี่หลอดใหม่มาเห็นข้างหลังก็รู้เลยว่า ป้ายสวยแน่นอน คุ้มค่ะพี่ๆไม้หน่อต้นนี้คุ้มนะคะ นางรากสดเรามีแค่2หน่อนะคะพี่ๆเรามีแค่2หน่อ ต้นนี้สวยค่ะพี่ อุ้ยสวยมากเลยต้นนี้ ต้นสูงเลยค่ะพี่คุ้มค่ะ รหัสต้นนี้141ค่ะพี่ๆรหัสต้นนี้141เป็นไม้หน่อนะคะ นางรากสดจะเป็นไม้หน่อนะรหัส19กับรหัส141นะคะ เพชรบ้านปทุมกันต่อนะคะเพชรบ้านปทุมกันต่อ ต้นแรกค่ะพี่ๆต้นแรกรหัส231ค่ะรหัส231ใบดกค่ะ โอ้หลอดใหม่มาป้ายเลยค่ะพี่เห็นชัดเลย ต้นที่2ค่ะ165ค่ะรหัส165นี่คือใบล่าสุดนะคะน้องเป็นบอนป้ายนะน้องสวยนะคะพี่ๆรหัส17ค่ะต้นต่อมารหัส17ค่ะ นี่ค่ะไม้แข็งแรงค่ะ เป็นของอาจารย์ประสิทธิ์ค่ะนามสกุลสลัดทุกนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะรหัส112ค่ะรหัส112นะคะ ใบดกค่ะพี่ๆนี่หลอดใหม่มา เพชรบ้านปทุมเป็นใบดกค่ะไม่ค่อยทิ้งใบค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยรหัส237ค่ะต้นนี้รหัส237ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะรหัส84ค่ะต้นนี้รหัส84โอ้โหความน่าจึ้งของน้องค่ะพี่ๆ เพชรบ้านปทุมเรามี6ต้นนะคะเพชรบ้านปทุมเรามี6ต้นนะคะพี่ๆจับคู่กันได้นะ มาต่อกันดารานพรัตน์ค่ะดารานพรัตน์ค่ะโหดารานพรัตน์ต้นละ200ถือว่าถูกมากเลยนะคะพี่ๆคุ้มค่ะพี่ๆรหัสต้นนี้135ค่ะรหัสต้นนี้135ค่ะรหัสต้นนี้135โอ้ต้นที่2ต้นนี้คุ้มค่ะพี่ๆป้ายสวยเลยรหัส107ค่ะรหัส107ค่ะต้นนี้คุ้มนะคะพี่ ป้ายสวยๆเลย200ป้ายทุกใบด้วย107ค่ะ ต้นนี้รหัส105ค่ะต้นกระถางนี้มี2ต้นใน1กระถางนะคะ กระถางนี้มี2ต้นใน1กระถางนะคะ ดารานพรัตน์ต้นนี้รหัส109ค่ะ พี่ๆสนใจต้นไหนพิมพ์นะสอบถามแป๊บมาได้นะคะว่ารหัสนี้ยังอยู่ไหม รหัสนี้อยู่ไหมเอ่ยรหัสนี้ไปหรือยังพี่อยากได้ต้นนี้มีเสริมไหมถ้าเกิดมันหมดแล้ว ก่อนจะจบกันนะคะฝากกดติดตามช่องบ้านสวนพวงทอง99ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะขอบคุณค่ะ